หลังจากเติมน้ำมันก็ต้องเติม auto lube นะครับ ช่วง run-in นะครับ จะเป็น ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ช่วงใช้งานปกติก็จะเป็น ห้าสิบต่อหนึ่งนะครับ หลังจากเติม auto lube เสร็จต้องเขย่าถังด้วยนะครับ การใช้งานเรือเบื้องต้นนะครับ เริ่มแรกจากถังน้ำมันก่อนนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยมันจะมีวาล์วบอกระดับน้ำมันนะครับ อยู่ด้านข้างครับแล้วก็จะบอกว่าตำแหน่งของน้ำมันเนี่ย มีเท่าไหร่ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น วาล์ว วาล์วอากาศของถังน้ำมันนะครับ ตอนแรกอันนี้เราจะปิดเมื่อไม่ให้น้ำมันมันมีกลิ่นเหม็นเก็บถังไว้ในในรถได้นะครับ วิธีการเปิดก็แค่หมุนอย่างนี้ ก่อนใช้งานเราต้องเปิดให้อากาศเข้าทุกครั้งนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ สายน้ำมัน สายน้ำมันเนี่ยมันจะมีลูกศรบอก ลูกศรบอกนะครับ ลูกศรบอก ให้ใส่ สายสสอนไปทางเครื่องยนต์นะครับ บีบก่อนแล้วค่อยใส่ กดให้มันดังแก๊กนะครับ ให้มันชิด ดังแก๊กนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เข้าที่เครื่องยนต์ นะครับ จะเห็นอักษร นะครับ เข้าไปที่เครื่องยนต์ บีบจนกว่า เรารู้รู้สึกตึงมือครับ ที่ลูกบีบ ครับ มาดูที่เครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีเกียร์ว่าง เกียร์เดินหน้าและเกียร์ถอยหลัง เวลาเราสตาร์ทเครื่องทุกครั้ง เกียร์จะต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ก่อนสตาร์ทเครื่อง เราต้องดูว่าสาย safety ตรงนี้ ครับ อันนี้เขาเรียกว่าสวิตช์ safety นะครับ ถ้าเกิดอันนี้ดึงออกเครื่องก็จะสตาร์ทยังไงก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ให้ใส่ให้เขี้ยวอยู่ใต้สวิตช์อย่างนี้ นะครับ อย่าไปใส่ข้างบนใส่ข้างบนยังไงมันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องใส่ด้านใต้ ครับผม ถัดมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโช้คนะครับ โช้คตอนเครื่องเย็นเราต้องเปิดโช้คก่อน เปิดเปิดโช้คเราทำ ทำการแค่ดึงอย่างนี้ครับ นะครับทำแค่การแค่แค่ดึงอย่างนี้ ครับ แล้วค่อยสตาร์ท ตัวนี้ จะเป็นตัวยกหางเครื่องยนต์นะครับ วิธีการใช้งานก็คือดันขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็จะสามารถยกเครื่อง เวลาเข้าน้ำตื้นได้ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งต่างๆก็ได้นะครับ อันนี้เอาลงนะครับ สมมุติเราอยากต้องการแค่องศาไม่เยอะ เราก็ยกขึ้น แล้วเราก็ดึงตามองศาก็ได้ครับ อย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้คือตำแหน่งสูงสุด ถัดมา คือ การตั้งองศา trim ครับ ตามปกติแล้วเครื่องยนต์เนี่ยจะใส่สลัก trim มาในตำแหน่งล่างสุด จะอยู่ตำแหน่งนี้ แต่ถ้าเกิดเรือวิ่งหัวไม่ยกเราสามารถ ปรับตำแหน่งทีมเครื่องก็คือให้องศาที่หางเนี่ยมันสูงขึ้นโดยการปรับระดับ โดยการปรับระดับอย่างนี้ครับใส่เข้าไปแค่นี้เองง่ายๆแล้วก็ล็อก ครับ แล้วแต่ว่าลำไหนเอ่อ อยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ถ้านั่งข้างหน้าเยอะก็ ใส่ให้มันยกท้ายสูงขึ้นมันก็จะช่วยช่วยในการออกตัวได้นะครับ ครับ อย่างนี้ครับแล้วก็เอาเครื่องลง ครับง่ายๆ คันเร่ง การ ปรับความหนืดของคันเร่งเนี่ย ปรับตรงนี้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดปรับน้อยมันก็จะ ลื่น ปรับ ฝืดมันก็ตรงนี้ก็จะฝืดนะครับ ปรับตรงนี้ครับไม่มีอะไรง่ายๆหลังจากที่เมื่อกี้เราต่อสายน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการสตาร์ทครั้งแรกเราดึงโช้คก่อนนะครับ แล้วก็ดึงเครื่อง เดี๋ยวดึงเครื่องปุ๊บเครื่องเครื่องก็จะจะดับนะครับ เกียร์ว่างนะครับ แล้วเราก็ปิดโช้ค บิดคันเร่งนิดหน่อย นะครับแล้วสตาร์ทอีกที แค่นี้ครับง่ายๆ ต้องสังเกตนะครับว่าต้องมีน้ำไหลออกมาทุกครั้ง น้ำเนี่ยจะเป็นระบบหล่อเย็นเราห้ามสตาร์ทเครื่อง บนบกเด็ดขาดโดยที่ไม่มีน้ำหล่อหล่อเลี้ยงนะครับ ครับสาย safety นะครับ ควรจะเอามาติดกับตัวเราทุกครั้งนะครับ มีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวทำให้ดูครับ ถ้าเครื่องยนต์ สตาร์ทอยู่นะครับแล้วเราขับเรืออยู่ เราตกน้ำในกรณีที่เราตกน้ำเราจะกระตุกสายนี้จะทำให้เครื่องยนต์หยุดนะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง เวลาจะดับเครื่องยนต์เราให้กดปุ่มนี้